30 เกวียน
ก็ประมาณ30 เกวียนก็เต็มที่เลยแทบจะไม่ได้
เก่งสุดก็ 30 เกวียนแล้วพอใช้ 4Tree เนี่ย
ก็ประมาณคราวที่แล้วได้ไป36 37 เกวียน
ข้าวล้นนา
ได้กันจริง
ข้าวล้นนาประมาณไร่ละเกวียนกว่า
เกวียนกว่า
ไร่ละเกวียนกว่าจริงๆนะ
เกวียนกว่าดิ
อายุขนาดนี้ยังทำได้อีกเหรอ
กันเนี่ย
ทำมา3 ปีก็เกวียนกว่าเกวียนกว่าตลอด
ตั้งแต่ใช้เนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะสวยงามมากเลย
ก็จ้างเขานะจ้างเขาเราก็ดูแลเอา
เดี๋ยวพาผมไปดูนาหน่อย ความภูมิใจของแม่อยู่ตรงไหนบ้าง
เนี่ยมันเหมือนกันอย่างนี้หมดเลยหนูข้าวอ่ะไปทางโน้นยิ่งแน่น
ข้าวแน่นเลยข้าวสวยโรคเข้าไหม
ยิ่งทางโน้นยิ่งดี ฮะโรคมันก็เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
นิดหน่อยตรงข้างนอก
ก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้ยมันก็ไม่มีนี่มันก็สวยเนี่ย
มันก็สวยมันก็อย่างนี้เนี่ย
แล้วรุ่นที่แล้วเกี่ยวมาเนี่ยเม็ดสวยนะ
ก็สวย
น้ำหนักอ่ะ
น้ำหนักก็ดีอ่ะ
อ๋อข้าวก็เสมอเม็ดก็สวยน้ำหนักก็ดีโรคก็ไม่มีแมลงก็ไม่มี
ก็ดี ก็เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
แล้วแม่ปลูกข้าวไปขายใครเนี่ย
ก็แบบ ยังไงอ่ะบางทีก็เท่าแก่